สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
แม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อแม่ตั๊กค่ะ
แม่ตั๊กแม่ตั๊กอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ละหานทรายค่ะอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์
ละหารทราย ครับ ในมือคืออะไรแม่
วียองเซ่ค่ะ
อุ้ยชื่อเพราะเนาะวียอนเซ่
ค่ะ ชื่อเป็นภาษาฝรั่งเศส
นี
อืมคุณน่ะ
่ แล้วมันคืออะไรแม่มันคืออะไรเล่าให้ฟังหน่อยที่แม่
หูจักภาษาอีก
อ๋อเป็นยาสมุนไพรค่ะ เป็นยาสมุนไพรไทย คือตอนแรกก็ปวดขามาก
ปวดขา
เดินได้อยู่แต่ว่าพับขาไม่ได้
พับขาพับแบบพับเพียบแบบนี้เหรอครับ
พับเพียบแบบนี้พับไม่ได้แต่นี่พับได้
อ้าวทำไมพับได้แม่
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
<laughs> เออเออ
คงจะกินยานี้เข้าไป
เอากินยังไงแม่ยาวียอนเซ่
เขาชงใส่น้ำร้อนให้กินค่ะ
ครับชงแบบไหนนะครับลองดูที่
เอามาเร็ว
เสียงอะไรก้องเก้งก้องเก้งอ่ะเสียงอะไรอ่ะ เนี่ย
นี่ค่ะเขาชงน้ำร้อนแบบนี้
เปิดแคปซูล
แม่จะกินได้เหรอยามันขมหรือมันเป็นไงมันร้อนหรือเปล่าแม่
อ๋อไม่ขมหรอกค่ะรสชาติ มีกลิ่นหอมแล้วก็
เปรี้ยวๆนิดนึง
ออกรสชาติเปรี้ยวนิดๆค่ะ
เปรี้ยวนิดๆอ๋อชงแบบนี้นะ
กินง่ายค่ะกินง่ายค่ะรับประทานง่าย
แล้วชงยังไงอะแม่ชงไงอะถึงพับขาได้
ก็ใส่น้ำร้อนเทแคปซูลใส่
เปิดฝา
อ่า
แล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไปแล้วก็ชงกินธรรมดาใช่ไหมตอบคำถามแค่นี้ได้กินแล้วยังนี่
ครับ เออ กินไปนานไหมแม่ <laughs> อ่ากินต่อกินต่อกินแล้วเป็นไงแม่เพราะกินไปสองแคปซูลแล้วเป็นไงครับ
พอกินไป2 เม็ดปั๊บก็รู้สึกว่าเดินคล่องขึ้น
อ่า
แล้วก็พับขาได้
พับอย่างเมื่อกี้เนี่ยแม่พับไปชูทีเนี่ย
พับขา
ป้าโอ้
อืม
ธรรมดายกไม่ได้
โอ
อืม
้
เรื่องจริงนี่พูดจากใจจริง
เออ
พอจะลุกอย่างนี้เลย
เออก้นขึ้นก่อนใช่ไหม
ก้นขึ้นก่อน
ก้นขึ้นก่อนนี่
เออเออ
อืม
โอ้นี่เขาใจดีเขาชงให้แม่อีกสองแคปซูลเลยเนี่ย
เออ
ค่ะเขาต้องการที่จะให้เราหาย
เออ ใช่ใช่
<laughs> น่ารักมากๆเลย
เออ อยากเห็นคน
อ้าว
อ่า
จริง
ทานได้แล้วใช่ไหมคะท่านประธาน
ครับ ทานได้แล้วครับทานได้แล้วครับ
อยากทานแล้วสิจ้า นี่
นี่ค่ะ
เออ
อยากทานแล้ว
วียองเซ่ค่ะ
โอ้
อร่อย
เออ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ